ในวิดีโอนี้ผมจะกล่าวถึงปัญหาทั่วไป 10 ประการที่รถยนต์ Honda Accord ปี 2018 ถึง 2022 มักจะประสบ หมายเลข 1 รุ่นปี 2018 ถึง 2020 บางรุ่นถูกเรียกคืนในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับโมดูลควบคุมตัวถัง เมื่อส่วนนี้ทำงานผิดปกติจะทำให้เกิดอาการดังต่อไปนี้ สัญญาณไฟเลี้ยวหยุดทำงาน กล้องมองหลังล็อกประตูและล็อกกระโปรงหลังหยุดทำงาน โดยปกติแล้วการอัปเดตซอฟต์แวร์โมดูลควบคุมตัวเครื่องจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ หมายเลข 2 รถรุ่นปี 2018 และ 2019 บางรุ่นถูกเรียกคืนในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากใบพัดของปั๊มเชื้อเพลิงที่อยู่ภายในถังเชื้อเพลิงมีแนวโน้มที่จะขยายตัวทำให้ปั๊มเชื้อเพลิงยึดและหยุดทำงาน การซ่อมแซมประกอบด้วยการเปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงที่ชำรุดด้วยชิ้นส่วนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และติดตั้งตัวกรองปั๊มเชื้อเพลิงใหม่ หมายเลข 3 อินเตอร์คูลเลอร์ในรุ่นปี 2018 ถึง 2021 บางรุ่นที่ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด 2 ลิตรที่ขับเคลื่อนในสภาพอากาศชื้นมีแนวโน้มที่จะมีความชื้นสะสมมากเกินไปในระหว่างการขับขี่อย่างต่อเนื่อง ปัญหานี้ทำให้ไฟฟ้าดับและไฟตรวจสอบเครื่องยนต์กระพริบที่แผงหน้าปัด การทำความสะอาดหรือเปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์และการอัปเดตซอฟต์แวร์การฉีดเชื้อเพลิงที่ตั้งโปรแกรมไว้ช่วยแก้ปัญหาได้ หมายเลข 4 กระจกหน้ารถในปี 2018 และ 2019 บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะแตกได้ง่าย และบางครั้งก็มีแนวโน้มที่จะแตกโดยไม่โดนวัตถุใดๆ หมายเลข 5 คอนเดนเซอร์ของเครื่องปรับอากาศในปี 2018 ถึง 2020 บางรุ่น มีแนวโน้มที่จะเกิดการรั่วไหลของสารทำความเย็นทำให้ระบบปรับอากาศไม่ปล่อยอากาศเย็นออกมาเนื่องจากสารทำความเย็นเหลือน้อย หรือไม่มีเลย การเปลี่ยนคอนเดนเซอร์เครื่องปรับอากาศที่ชำรุดด้วยอันใหม่ การไล่อากาศและการชาร์จระบบปรับอากาศใหม่ ช่วยแก้ปัญหาได้ หมายเลข 6 คุณลักษณะบลูทูธในรุ่นปี 2018 ถึง 2020 บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะทำงานผิดปกติทำให้ไดรเวอร์ไม่สามารถโทรออกหรือเพิ่ม และลบโทรศัพท์ได้ การอัปเดตซอฟต์แวร์มักจะแก้ปัญหาได้ หมายเลข 7 ข้อความปัญหาระบบเบรกเพื่อลดการชนในรถบางรุ่นในปี 2018 และ 2019 มีแนวโน้มที่จะปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันในแผงหน้าปัด และระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบปรับได้จะปิดโดยไม่คาดคิด การอัปเดตซอฟต์แวร์การฉีดเชื้อเพลิงที่ตั้งโปรแกรมไว้ช่วยแก้ปัญหาได้ หมายเลข 8 แบตเตอรี่ไฮบริดในรถยนต์ไฮบริดบางรุ่นมีแนวโน้มที่จะไม่ทำงานหลังจากผ่านไป 250,000 กิโลเมตร และจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ หมายเลข 9 บูชซีวีมีแนวโน้มที่จะฉีกขาด เมื่อเวลาผ่านไปทำให้มีสิ่งสกปรกเข้าไปและทำให้ข้อต่อซีวีเสียหาย หมายเลข 10 แบตเตอรี่ฮอนด้าของแท้บางรุ่นมีแนวโน้มที่จะล้มเหลว และหยุดเก็บประจุไฟฟ้าก่อนอายุ 2 ปีและจำเป็นต้องเปลี่ยน นั่นคือ 10 ปัญหาทั่วไปที่รถยนต์ Honda Accord ปี 2018 ถึง 2022 มักจะประสบ